รักษาส่วนหนึ่งไปด้วยนะคะ ส่วนคนที่บอกว่าเงียบได้ไม่นานหรอก เดี๋ยวจะกลับมาปะทะกันยิงกันสนั่นกว่าเดิม ล่าสุดโดนทัวร์ลงเรียบร้อยแล้วค่ะ หมอปลายพรายกระซิบเนี่ยคุณผู้ชมที่วันก่อนพูดเอาไว้เนี่ยบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวมันจะหนักกว่าเดิม แต่พอไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนทวงถามกันเยอะแยะเลยว่าจะรับผิดชอบยังไง
ไม่มีพรายกระซิบไม่มีอะไรแล้วครับ อ่านข่าวคำนวณ แล้วก็ทายส่งเดชไปอย่างนั้นแหละครับ
บอกว่าจะเกิดอย่างนั้นจะเกิดอย่างนี้โอ้ยถ้าแม่นจริงเนี่ยวันที่เขายิงกันวันแรกเนี่ยหมอปลายอ่ะต้องกระซิบบอกแล้วว่ามันจะไปตกตรงปั๊มน้ำมันตรงไหนตรงไหนนั่นคือของ
คราบเหงื่อคราบฝังแน่นชนะได้ด้วยไฮยีนซักผ้ากลิ่น Happy Sunshine ผสาน Active Scent Flip ไฮยีนซักผ้าชนะทุกการซักชนะทุกคราบจบ100ต้นต่อกลิ่นอับวิลคอนเฟิร์ม
เพราะไดกินรู้ว่าอากาศเป็นได้มากกว่า เป็นความผ่อนคลายสบาย เป็นพื้นที่ให้คุณรู้สึกปลอดภัย เป็นความสดใสและมีพลัง เป็นสมาธิปลุกจินตนาการ เป็นความสุขของทุกคน ไดกิน Perfecting the Air สร้างอากาศดีเพื่อคุณ
PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25%ถึง 27 สิงหาคมนี้
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่ง Clear Men
เด็กๆรู้ นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียม สูง
มิติใหม่ของการล้างหน้า ใหม่ Garnier Bright Complete Serum Cleanser เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำ เพื่อผิวดูสว่างใสขึ้น ทันทีที่ล้าง ใหม่ใสพกพา อย่าลืมมาลองซื้อกันนะ Garnier ธรรมชาติในแบบคุณ
โรลเลอร์โคสเตอร์อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ BYD เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ 2 เพียงซื้อผ่าน7-Eleven ถึง 24 สิงหาคมนี้
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
ของพลัง
ชีวิตมีความหมาย
ที่มันคงไม่หวั่นไหว
มุ่งเพื่อท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ฝันของเรา
40 ปี ปตท.สผ.
หิวต้มมาม่าไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาม่าก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งรสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสเย็นตาโฟหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำ
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้วใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG พร้อม HMB
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
ใช้ไมบาซิน OTC มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอช่วยระงับเชื้อในปากและลำคออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ฉันท้องเสีย
ท้องเสียใช้เกรเตอร์คาร์บอนยาผงถ่านรักษาอาการท้องเสียมีตัวยา Activate Charcoal อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เด็กๆรู้นมคาร์เนชั่น UHT แคลเซียมสูง หอมแรงฉุนไปหอมละมุนดีกว่าอยากหอมละมุนซักด้วยโอโมพลัสใหม่มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาดหอมละมุน4 สัปดาห์หอมละมุนละมุนโอโมพลัสกลิ่นใหม่
มอบมงให้แม่ สาวสวยของเอม มอบสกอตรังนกแท้ พิเศษลดสูงสุด 25% ถึง 27 สิงหาคมนี้
ภาคเหนือมวลฝุ่น PM 2.5 เยอะ
แต่มวลความสุขล้นปะล่ำปะเหลือ
Mitsubishi Heavy Duty มี Nano Air Filter ช่วยกรอง PM 2.5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม
S26 Go 3 ใหม่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
Roller Coaster อร่อยมันฟันลุ้นล้านลุ้นรางวัลใหญ่รถยนต์ BYD เพียงสแกนหรือส่งซองเปล่าลุ้นต่อที่ 2 เพียงซื้อผ่าน7-Eleven ถึง 24 สิงหาคมนี้
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
หิวต้มมาม่าไหมอยากกินก๋วยเตี๋ยวมาม่าก็มีก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งรสก๋วยเตี๋ยวเรือและรสเย็นตาโฟหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านค้าชั้นนำ
Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่ สดชื่นเต็มเต็มเข้มไม่เหมือนใคร เปลี่ยน mood ได้ทุก moment กลิ่นเชอรี่เต็มๆเข้มหอมได้อีก Fisherman's Friend จากอังกฤษ
What's still ahead of us? Ahead of us.
สนับสนุนโดยสายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน
7:48 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีครับอุบัติเหตุอุบัติภัย2ปัจจัยประมาทจะมักง่ายรอบนี้เป็นคุณป้าชาวอู่ทองสุพรรณบุรีนะฮะคุณป้าชาวอู่ทองเกิดเหตุสยองบิดมอเตอร์ไซค์เจอรถตู้ทึบกระบะตู้ทึบทับดับคาที่ฮะ
มุนกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมจากสุพรรณเดี๋ยวพาไปดูกันต่อที่ระยองในจังหวะที่รถกำลังจะรอเลี้ยวออกจากซอยเนี่ยโอ้ยรถออกันเพียบเลยปรากฏว่ามีคันหนึ่งแหลมออกไปก่อนในขณะที่รถทางตรงเขายังไปไม่หมดเลยค่ะ
โอ้โฮ
อะไรอะชนนะสิ
เออเต็มๆ
โอ้เสียงมันสนั่นหวั่นไหวจนด้านในเนี่ยคุณยายถึงถามโอ้ย